มีคนหัวร้อน
Yeah, boy.
มึงไม่ต้องมา
พี่อาร์ไปไหนพี่นี่ผมเองพี่นี่แค่เคเองนี่แค่เคเอง
ไม้ หรือแคนดี้ ไหวไหมนั่นไงกูว่า
เพราะว่าไอ้เครื่องคิดเลขเป็นคนไล่ตีหนูอะ
ไอ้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  ยายมึงตั้งมีดไว้มึงโกงไอ้ยาย
แย่แม่งไอเด็กเปรตนี่แม่งต้องโดน stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมตอนนี้ผมขอเป็นนะผมขอเป็นบ้างนะ ใจร้าวใจร้าว
จอยมึงไม่ต้องขอแล้ว
เย
มันขอยังไงมันกดขอยัง้ไงวะไอตัวไอตัวลูกเรสซิเดนต์อ่ะไอไม้เนี่ย
เราอย่าใช้ตัวซ้ำดิเอาตัวใหม่ดิเอาตัวใหม่
มาผมอยากเล่นตัวนี้พี่
ไม้ติ๋มวะเออเออให้คนติ๋มมาเล่นไปแล้วกัน
ไอ้ไม้เอาตัวแม่มดที่สุดอ่ะไม้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยของใครของมันดิ
ตัวนี้เหมาะกับมึงดิ เอ้ยอย่าใช้ตัวซ้ำดิโอโดติ๋มอ่ะใครวะ
จบแล้วไอ้ไม้จบแล้ว
ไปโลโก้โลโก้น่ารักวะโลโก้น่ารักวะตอนนี้ผมเปลี่ยนร่างอยู่วะคนผมเปลี่ยนร่างอยู่วะ
พี่มี skin ของพี่มี skin ตัวเดียวกันแต่ของพี่มี
อ๋อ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 
skin
พี่ยังซื้อ skin ได้ไงวะ
ไม่รู้มันมีฟรี
พี่อาร์ไม่สายเติมตลอดอะ
เฮ้ยมันฟรีมันฟรีอยู่ดีๆก็มีในนี่อยู่แล้ว
ไอ้
นั่นพี่อัง
กูว่าตัวนี้ไม่ใช่นะ
ปะเนี่ย
อะไรวะ
ไอ้ไม้มา
พี่อังพี่อังเจอพวกหนูปะไม่ใช่ใช่ไหม
ยังก็แย่แล้วนั่นมันไอ้ไม้
ไม่ใช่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 เฮ้ยมันฟรีมันฟรีอยู่ดีๆก็มีในนี่อยู่แล้ว
นั่นพี่อังปะเนี่ย
ไอ้กูว่าตัว
กูอยู่กับแคน
ไอ้คนโค้งไอ้คนโค้งมึงไอ้คนโค้งมึงไปไหนคนโค้งไปไหน กระจูกระจูกระจู
ทำไมแปลงเป็นอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึง
แปลงเป็นมิสจอยเฉย
ไม่ยิ่งยิ่งพับชิ้นเล็กยิ่งเลือดน้อยเว้ย
ทำไมถึง อ๋อเฮ้ยพี่มันบูลลี่จอยว่ะ มันบูลลี่
พี่จอย
มันแปลงเป็นหัวทอง มันแปลงเป็นหัวทอง
เออแปลงเป็น
มันแปลงเป็นหัวทอง มันแปลงเป็นหัวทองมันแปลง
เออแปลงเป็น
ยิบห
มันแปลงเป็นเคเค
เป็นเคเค
าย
มันแปลงเป็นเคเคเผื่อมึงไม่รู้นะไหมตอนเนี้ยเสร็จสองเครื่องอะนะ
เฮ้ยเชี่ยเอาอะ
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนใจร้าวเฮ้ยไอ้ไอ้ไม้มันวิ่งไปแล้ว
ทำไม
อะไรอะไร
เอ้ยมันเป็นตัวอะไรวะ
มันอยู่ไหนวะ
มึงอย่าฝันมั่วดิมันอย่าฝันมั่วดิ
เอ้ยมันอยู่ไหนวะ
กูอยู่กูอยู่ใกล้ๆมึงกันแหละไอ้นั่นหาไม่เจอ
ไอ้เหี้ยไม่เจอมันอยู่ไหนวะเฮ้ยพี่มันหายากจริงว่ะ
หัวร้อนเฮ้ยไอ้โล้นหัวร้อนเหรอ
มีคนหัวร้อน
Yeah, boy.
ไอ้โล้นไอ้โล้นหัวร้อน
มึงไม่ต้องมา
พี่อาไปไหนพี่นี่ผมเองพี่นี่แค่เคเองนี่แค่เคเอง นี่แค่เคพี่
ยังเด็ก โอ้ไม่เอ้ย
พี่อังพี่อัง พี่อังพี่อัง
มันแปลงเป็นไอจอย มันแปลงเป็นไอจอย
พี่อังบอกทำไม
ไอจอยมึงทำอะไร
เอ้า เอ้าจอยไม่รู้ เอ้าจะมองไม่เห็นตัวมันพี่
ไอ้ไม้มึงอย่าใช้สูตรโกงนี่มันทำให้เพื่อนบัฟ
สูตรโกงเฮียอะไรวะ
ไม่ตอนที่
ตีทีเดียวแตกไงสูตรโกงอ่ะ
ตอนที่พี่อังถามว่าจอยทำอะไรจอยคือจอย ไม่รู้เรื่องเลยเว้ยพี่จอยเห็นว่าตัวเองอยู่คนเดียวแล้วจอยก็ล้มแบบงงหรือว่าเป็น
แคนดี้อันนั้นอ่ะอันนั้นอันนั้นไอ้ไม้อันนั้นไอ้ไม้อันนั้นไอ้ไม้
หรือว่าหรือว่าเป็นเพราะว่าไอ้เครื่องคิดเลขเป็นคนไล่ตีหนูวะ
ไป
เพราะว่าไอ้เครื่องคิดเลขเป็นคนไล่ตีหนูอะ
ไอ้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 ตัด ยายายาขอโอกาสขอโอกาสไอ้ เหี้ยสะดุ้งเลย
เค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 มองหน้ากู
ครับ
เคมองหน้ากู
ครับ ไอ้เหี้ยไอ้
โอเคนะโอเคนะแล้วกูจะปล่อยมึงไปเค
ไอ้เหี้ย
เจ้าชอยเราเจอกันบ่อยนะเราเจอกันบ่อยนะเจ้าชอยต้องสักทีแล้ววะ
รอบนี้เห็นละรอบนี้เห็นละเออ
ไอ้ผีหัวโล้นอยู่ไหนวะ
You so fucking precious when you smile.
ไม่ปล่อยกูไปก่อน
ไปไหนพี่ชอย
เฮ้ยกูตายแล้วถ้าเรารอบนี้กูตายแล้วมึงไปฆ่าคนอื่นกันดิ
พี่เมื่อกี้พี่ก็ไม่ปล่อยผมพี่ชอย
เฮ้ยกูปล่อยมึงตั้งห้ารอบนะ
เจม
Yeah, boy.
สองรอบเอง
ไม้หรือแคนดี้ ไหวไหมนั่นไงกูว่าเชียว ไม้หรือแคนดี้ ไหวไหมนั่นไงกูว่าแล้วเชียว นี่นะมึง
อุ้ยอุ้ยช่วยโดนเบอร์โดนเบอร์
วายโดนบึนโดนบึน
อะไรวะ
ไอ้ไม้โดนมึนวายวาย
เนี่ย ไอ้เคมึงมองไม่เห็นน่ะ
ไม่เคเคกูกูจอยจอยเคกูคือพี่จอยกูคือพี่จอยเค
จอยจอยหน้ามึง
จอย จอยจอยมองไม่เห็นไอ้เคกับไอ้ไม้นะเมื่อกี้อะอยู่ที่กัน นี่อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมึงอย่าซ้ำดิไอ้
เคเค โอเคป่ะแล้วถ้าถ้ามึงถ้ามึงร่วมมือกูกูจะปล่อยมึงโอเคป่ะ
อะไรมึงอีกอะ อ่ะปล่อยปล่อยกู
โอเคโอเค
ไม้มึงรู้ไหมว่ากูเห็น
อ้าวใช่เลย
ไม้ ไม้มึงรู้ไหมว่ากูเห็นว่ามึงแปลงไปแล้ว
ไอ้ ไอ้ผีหัวโล้นมันเนียนไอ้ผีหัวโล้นมันเนียน
ประตูเปิด
ใครใคร
แคนดี้
แน่มันมีคน
มา
กูไปแล
ปลอมเป็น้
ววู้ฮู้
พี่อย่าเพิ่งออกดิ อย่าเพิ่งออก
เฮ้ย เป็น
กูบอกว่าอย่าเพิ่งออกเลยนะ
ใช่ปลอมมันพี่อัง
กระดกเอ้า
พี่จอยพี่จอยเปิดประตูฝั่งไหน
เออ ไปไหนกันดิไปไหน
ไม่รู้อ่ะ
พี่จอยเปิดฝั่งไหนวะอ๋อฝั่งนู้น
เอ้า
เอ้าเอ้าโดนอุ้ม
นี่ไงไม่เอาไม่ออกเหรอไอ้ไม่อยากออกมาแล้ว แคนดี้เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเคเคจะทิ้งแคนดี้ได้ลงคอหรือเปล่า
ผีอะไรดีวะ ตอนนี้เหลือกูคนเดียวจะออกไปได้
<laughs> เฮ้ยไอเคมึงจะทิ้งแคนดี้จริงเหรออ่ะกูให้โอกาสกูให้โอกาสมึงกูไม่กูไม่อยู่กูไม่อยู่โอเคป่ะแคนดี้โอเคนะไม่อยู่นะกูไม่อยู่นะ
เนี่ย
ไปไหนวะ
เป็นเป็นเสาอยู่ข้างๆแคนดี้เลย
ไอ้ผีเหี้ยไอ้ผีหัวโล้นมันไปเลย
<laughs> อ่ามามามา อ่ากูมาแล้วกูมาแล้ว
เอาไปไหนอ่ะ
นี่ไง ไอเคมาดิไอเคนั่นตัวปลอมไอเคไอเคนั่นมันตัวปลอมนั่นมันตัวปลอมมึงช่วยตัวปลอมเมื่อกี้ แคนดี้มาช่วยแล้วทำไมมาชุบไม่ได้อะแคนดี้มาช่วยเคเคแล้วนะเคเคบอกแคนดี้สิ
พาพาพากูคานไปประตู
เคเคช่วยแคนดี้สิ
ไอ้เหี้ย
มันหลอกได้ขั้นนี้เลยเหรอ
เอาเมื่อกี้หายตัวหายตัวมาช่วยเหรอ
เฮ้ยหายตัวมาช่วย
ใช่
เออมันหายตัวมาช่วยพี่
ได้ด้วยเหรอ
หายตัวมาช่วยได้ด้วยเหรอ
มันซื้อของได้ซื้อของได้
โอ
มันจะมีคัมภีร์หายตัวอยู่
้ เนี่ยกูกูช่วยกันนี่แหละกูต้องเป็นคนตายแทนอ่ะ
เอ้ย ไม้ไม้ทำไงดีวะพี่รอดว่ะ
มันจะช่วยยังมันจะออกยังไง
ไอพี่ตัวนี้แม่งหาจริง มาพี่ผมขอเป็นผีผมขอเป็นอีป้าเลย
กดไปแล้ว
ขอเป็นนาง
เออ อยากกินไส้เขาจังเลยค่ะ
ยายขอเป็นตัว
อยากกินไส้เขาจังเลย
พอมีกินเสร็จ
เฮ้ยหลานหลานอยู่ที่ไหนกันนะ
เฮ้ย
สนใจไปกินขนมที่บ้านยายไหม
ยายครับผมอยากกินขนมกับยายครับ
เดี๋ยวยายจะให้กินน้ำหมากของของยายนี่ไป
เห็นยายมา
จ้าไอ้ปลาไม่โดนปลายากจังวะ นี่ไงพี่พี่โคตรโกพี่มันเป็นมีดแบบระยะไกลอะ
เฮ้ย ไอ้เคียยายยายเดี๋ยวบุญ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 เดี๋ยว
ยายไม่รู้จักบืนบืนยายไม่รู้จักสิ่งเดียวที่ยายรู้จักคือของตาของตาอันใหญ่
ยายใจเย็น
แขน
ๆจ้อนี่มีดลอย มานี่นะหลานเดี๋ยวยายพาไปนั่งเก้าอี้
ยายครับยายใจเย็นยายกูจะเผาตัว
นี่นั่งนั่งก่อนนะหลานๆนั่งก่อนนั่งก่อนจอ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 
แล้วมันระยะใกล้แค่ไหนวะไหม
ก็ต้องลองโดนดู
โกงเกิน
ยายไปไกลได้ไหมคะตัวเหม็น
น้อยแกอยู่แถวนี้ใช่ไหมไอ้เด็กเปรตจอจอยอยู่ไหน มานี่นะหลานเกเกหลานเกเกไปไหนนะ หลานเกเกต้องอยู่แถวนี้แน่เลย ไม่อยู่หรอ
ใครจะอยู่กับมึงล่ะยาย
ไม่อยากเล่นกับยายเหรอ
ไม่
ยายไม่ดียังไง
ทุกตรง มีสกิลหลุมเหรอ
แต่ก่อนยายนมใหญ่นะ นี่เดี๋ยวปามีดเข้าไปให้
ยายอยู่ไหนครับยาย
ยายไม่รู้เหมือนกันยายค่อนข้างอ่องๆอยู่
ออกออกออกเลยเหรอคะยาย
อ่องอ่องอ่องครับอ่องครับหลานใจเย็น
เนี่ยออกอะไรยาย
อ้าวยาย
<laughs> นี่อยากอ่องอ่องกับยายโอ้ยเจี๊ยบประตูไม่ติดตันว่ะไปไหนไปไหน นี่ไงมีดปักหลัง อู้อู้ขอขอเอากระต่ายไปให้หลานได้ไหมขอเอากระต่ายไปให้หลานได้ไหมเอากระต่ายมาเอากระต่ายมา
โอเค
ออกมาสิออกมาให้ยายแทงดิ
ยายหนูไปนานแล้วยาย
มันมีคนหนึ่งที่มันไม่ขยับอยู่ มึงจะอยู่อีกนานไหม
รู้ด้วยเหรอวะ
อยู่อีกนะ
รู้ด้วยเหรอวะ จุกจุกจุกแย่จริงยายปาให้โดนนะ
อ่าโอเคโอเค อาชียา
เออ
ไอ้ อา
เชี่ยยายมา เอ้ยยายทำเป็นเงียบทำเป็นขรึมนะยาย
ไอ้ยายยายไม่ได้เงียบยายยาย
ไอ้แก มึง
เขาเอง
อ้าวกูด้วย
เขาเอง
เออไอ้กองไอ้กองมึงไปไหนโคตรชัดเลยไอ้กอง
นี่ไงคน
นี่ไงเด็กน้อยเด็กน้อยต้องโดนอะไรนะเด็กน้อยต้องโดนอะไรนะ
เยี่ยยาย
ว่าไงจ้าหลานหนาหลานจ๋ามีอะไรจ๊ะ
ยายครับยายเปิดประตูให้ผมหน่อยยาย
หลานสัญญาหรือเปล่าว่าหลานจะอยู่ตรงนี้
หลานอยู่ตรงนี้แหละยายเปิดประตูให้หลาน
ไม่งั้นหลานอยู่ตรงนี้ยายจะไม่ทำอะไรหลานโอเคไหม
โอเคครับ
หลานจะตายนะยายหลานจะตายนะยาย
ห้ามเดินนะเดินที่กูแทงมึงตายแน่
ไอ้เหี้ยกูตายไอ้ตายยี่สิบสี่วิ
ไม่ตายมึงจะฟื้นเองไอ้โง่อยู่เฉย
ตาย
มึงกูบอกว่าอยู่เฉยไอ้หลานเปรตกลับไปกลับเข้ามุมไป
เอากูฟื้นเองเหรอวะเนี่ย
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะโดนมีดทุกคนมันจะโดนมีด
เออสิโอ้
หลานโง่ไปหน่อยวะยาย
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ไอ้ตัดเลย
ยายยายมัวแต่เล่น
ยายติดเล่นไปหน่อยว่ะหลานโทษว่ะ
ยายไปไหน
ว้าจ้า
เอ้ยยายใจเย็นยาย
ยายไม่ไหวแล้วยายไม่ไหวแล้วพวกเด็กพวกนี้มันปีนเกลียวเหลือเกินยายไม่ไหวแล้วไอ้เคไอ้เคโดนมีดกับดักตาย
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> มานี่ยายไม่ไหวแล้วเย็ดแม่ไอ้เด็กนี่
ยายมึงตั้งมีดไว้มึงโกงไอ้ยาย
เย็ดแม่ไอ้เด็กเปรตนี่แม่งต้องโดน
ยายตีแรงชิบหายเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาฝากไว้ก่อนนะเด็กเด็ก
เวน
แต่ไอ้นี่พี่ตัวตัวยายมันไอ้นี่เกิดอะ
โอพีใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยไม่โดน
ไม่ไม่ได้โอพีไอ้เหี้ยมันช้าเว้ย
ไปไป
พี่เอเปกเปล่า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 
เฮ้ยมันเบามากไหมมันเบามาก
เออเอเปกป่ะพี่ไปถ้าผมปาไม่โดนสามมีดติดต่อกันพี่ออกไปเลย โอเคป่ะ
โอ้พี่มันเหลี่ยม
หนึ่ง
มันวางมีดไว้กลางอากาศพี่
อย่าไม่เอาอย่าออกไปได้โอ้ยหลานเวนี่มันออกไปนะ แข่งปามีดเปล่าหลานหลานเอ๋ยแข่งปามีดกับยายหรือเปล่า
เอาพี่ยังไงครับยาย
ถ้าถ้าเจ้าสามารถหลบมีดได้สามครั้งติดต่อกันเจ้าออกไปเลย
อาจัดมายาย
อ่าแต่ถ้าโดนมีดสามครั้งติดต่อกันต้องให้ยายจับไปคุยกับเก้าอี้นะโอเคไหม
อ่ะพร้อมยังหนึ่ง
สองสาม หนึ่งนะหนึ่งรอบนะ
เฮ้ย อ่ะ
สองนะ
มาเด้มาเด้
แล้วกูจะฟันมึงโดนไม่ได้ถ้ามึงไปหลบอยู่กันนะ
นี่ไงหนึ่ง
มึงมึงห้ามเข้ามุมห้ามเข้ามุมโอเคป่ะ
กูไม่เข้ามุมแต่กูโยกได้ไงไอ้กวนตีนกูเอ้า ไอ้ยายมึงโกงกูเหรอ
นึกว่ามันจะไม่รู้ตัวซะละเอาจริง